ปลานอกนำเข้า ปลาลูกนอก ปลาไทย แตกต่างกันยังไง มีพี่ๆน้องๆหลายท่านครับ สงสัยแล้วก็สอบถามผมมาเยอะมากๆนะครับ ผมก็ตอบไปเท่าที่ผมรู้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ดูหน้าตาปลา นำเข้า ปลาลูกนอก ปลาไทยนะครับ ว่าแตกต่างกันแตกต่างกันยังไงครับ โดยโดยทางกายภาพนะครับ คลิปนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงว่า ปลานอกสวยกว่าปลาไทย ปลาไทยสวยกว่าปลานอกหรือปลาอะไรสวยกว่ากันนะครับ เราจะมาพูดว่า ปลานอกนำเข้า ปลาลูกนอก ปลาไทยคืออะไรนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง รู้ลึกรู้จริง เราต้องไปดูตัวจริงครับ เริ่มด้วยที่กรุงกวีครับ เป็นปลาลูกนอกแน่นอนครับ กรุงกวีนะครับ เป็นฟาร์มที่เพาะพันธุ์ปลาจาก ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็คือนำพ่อแม่พันธุ์จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยนะครับ แล้วก็เพาะพันธุ์ได้ลูกนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าลูกนอกนะครับ แล้วก็ฟาร์มนี้นี่เป็นฟาร์มที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์มา นานมากๆครับ จนปลานี่มีความสวยงาม เรียกว่าเทียบ เทียบเท่าปลานอกได้เลยครับ ผมผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ ดูดูลองดูครับ ชิโร่นี่ครับแบบ คุณภาพคุณภาพ โครงสร้างคุณภาพผิวคุณภาพสีแบบ ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยครับว่าเป็นปลาไทยครับ เอาตรงๆเลย เนี่ยครับดูสิครับแต่ละตัว นี่มัน ถ้าผมไม่รู้ว่าจะอยู่อยู่ในบ่อบ้านลูกค้าผมไม่รู้ว่าเป็นปลานอกนำเข้าครับ กรุงกวีมีเจ้าของรู้สึกจะเป็นอาอาจารย์กนกนะครับ อาจารย์กนกเนี่ยในวงการปลาคาร์ฟเนี่ยจะเป็นที่รู้จักกันดีนะครับ แต่อาจารย์ไม่รู้จักผมแน่นอน <laughs> ในฟาร์มตอนนี้พัฒนาไปเยอะมากครับ ผมไม่ได้มาที่นี่น่าจะมาร่วมประมาณสัก เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ โดยประมาณนะครับ ฟาร์มพัฒนาไปเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ่อนะครับ เรื่องของระบบกรอง เมื่อก่อนนี้ไม่ไม่มีระบบกรองแบบนี้นะครับ จะเป็นบ่อเปล่าๆแล้วก็เปลี่ยนน้ำแบบโฟลว์น้ำแบบเต็มๆเลย เปลี่ยนไปเยอะมากครับ คนเก่าๆก็หายหายไปเยอะครับ เข้ามานี้ผมไม่รู้จักใครเลย บ่อนี้ ปลาเป็นปลาคุณภาพสูงนะครับ พี่ๆน้องๆเห็นไหมครับ แต่บ่อนี้ไม่ใช่ปลาไทยแน่นอนครับ เป็นปลานำเข้านะครับ ซึ่งผมก็สอบถามแอดมินแล้วก็ก็จริงนะครับ คือบ่อนี้เป็นปลานำเข้า เป็นปลาที่อาจารย์เลี้ยงนะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้จำหน่ายนะครับ ก็อาจจะไว้สำหรับเป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ ตอนนี้ปลาอยู่ประมาณไซส์สัก หกสิบ เจ็ดสิบเซนโดยประมาณนะครับ ไม่เกินไม่เกินไซส์เจ็ดครับ บ่อจะมีการทำ skimmer นะครับ skimmer แล้วก็สะดือที่เป็นสะดือเทียมนะครับเพื่อจะวิ่งเข้าไปที่ช่องกรองนะครับ เป็นกองเป็นกองแยกนะครับ บ่อเป็นบ่อผ้าใบครับ ทั้งหมดเป็นบ่อผ้าใบนะครับ มาถึงที่แล้วก็ เรามาลองดูกันบ่อนี้เป็นปลาเกรดแบบว่าเกรดแบบ เกรดทั่วไปนะครับ เป็นปลาเกรดเกรดพื้นๆนะครับ เอาง่ายๆครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะ นำไปเปรียบเทียบนะครับ ว่าปลา ลูกนอก ปลาไทยแล้วก็ปลานอกมันต่างกันยังไงนะครับ มันมันด้วยด้วยคุณลักษณะทางกายภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาถึงที่ก็ ขอซื้อทางแอดมินเขาหนึ่งตัวเขาก็ขายนะครับ พอซื้อเขาตัวเดียวเขาก็ขายครับ บ่อนี้มีราคาตัวละหนึ่งร้อยบาทครับ ก็ให้เขาตักๆขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะเลือกดูนะครับ จะเลือก ตัวที่ผมคิดว่าดีที่สุดเท่าเท่าที่เขาตักมาให้ครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันชัดๆครับ บ่อนี้โดยส่วนใหญ่จะเป็นปลาซันเก้นะครับ เพราะฉะนั้น ปลาไทยที่ผมจะไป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 เลือกต่อก็จะเป็นผมก็จะเลือกซันเก้นะครับ พยายามที่จะเลือกซันเก้ เพราะบ่อนี้มันมีแต่ซันเก้แล้วเดี๋ยวผมจะเลือกซันเก้เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ บ่อนี้คือปลาลูกนอกนะครับ ปลาทั้งหมดนี้คือปลาลูกนอกนะครับ พ่อแม่เป็นปลานอก อ่ะผมจะเลือกตัวไหนเรามาดูกันครับ
ปลาในนี้
เอาตัวนี้ ตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยบาท ตัวละร้อยครับ อ่า ผมเลือกตัวนี้นะครับ โอเคครับ กลับบ้านเลย เลือกปลาได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ ก็ทำการเดินชมเยี่ยมชมฟาร์มต่อนะครับ ตอนนี้บ่อเยอะมากแล้วก็ปลาเยอะมากนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ที่กรุงกวีนะครับคลองสี่อยู่ห่างจากฟาร์ม thai carp แค่สี่คลองเองนะครับ ผมอยู่คลองหนึ่งนะครับ ฟาร์ม thai carp อยู่คลองหนึ่งกรุงกวีอยู่คลองสี่นะครับ บ่อ ผ้าใบใหญ่มากครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ผมว่ามีร่วมร่วมสิบเมตรอะบ่อนี้จะเป็นเป็นบ่อของพ่อแม่พันธุ์นะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆสังเกตดูนะครับ จะเห็นว่าแต่ละบ่อเนี่ยจะมีต้นไม้ลอยอยู่นะครับ เป็นต้นไม้เป็นพืชที่มีมีรากลอยอยู่ในน้ำได้นะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็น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 ต้นอะไรนะครับ แต่ดูใบใบคล้ายๆลักษณะของ อ่า ต้นเตยครับ เหมือนเหมือนเตยนะครับ ซึ่ง รากพืชที่อยู่ในน้ำนะครับ จะดูดพวกไนเตรตนะครับ ประโยชน์ของของต้นไม้น้ำของต้นไม้ที่ที่แช่อยู่ในน้ำนี้นะครับไนเตรตเนี่ยเป็นอาหารสำหรับพืชทุกชนิดนะครับ และในบ่อปลาเนี่ยไนเตรตมันจะเกิดมาจากอะไร เกิดมาจากอาหารที่เราให้ปลาไปนะครับ พอปลากินเข้าไปปลาก็อื้อออกมาขี้ปลานะครับ กลายเป็นแอมโมเนีย เป็นไนไนไตรท์ไนเตรตนะครับ และไอตัวไนเตรตเนี่ยเป็นพิษต่อปลานะครับ สามารถทำให้ปลาป่วยหรือว่าปลาตายได้ แต่ตัวไนเตรตเนี่ยมันเป็นอาหาร ของพวก สาหร่ายเซลล์เดียวครับ เห็นไหมครับว่าบ่อที่เราบ่อเราเขียวๆครับนั่นแหละครับ เพราะว่าไนเตรตเนี่ยเป็นอาหารของสาหร่าย ถ้าเราจะลด ต้องทำไงครับ เนี่ยครับปลูกพืชนี้ก็ลดได้ครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของ การการดูแลที่ยากลำบากนะครับ ถ้าเกิดเป็นบ่อบ่อแบบบ้านเราจริงๆอ่ะบ่อบ่อในบ้านเรานะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของปรสิตที่ไปหลบซ่อนอยู่ตามรากพืชนี่ครับ ถ้า เราใส่ยาอะไรอะไรพวกนี้ปรสิตพวกนี้มันหลบซ่อนเงี้ยมันมันวัฏจักรของมันอ่ะมันจะมันจะครอบคลุมมากเลย เราจะทำลายยากมากครับ ง่ายๆครับ น้ำเขียวก็ใส่หลอด ยู วี ครับ ไม่กี่วันก็ใส่ละ ได้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ ต่อจากกรุงกวีนะครับ ก็ มุ่งหน้าสู่คลองสอง ซึ่งก็ เป็นเส้นเดียวกันกับที่ใกล้ๆกับฟาร์มนะครับ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของ เส้นคลองหลวงนะครับ ที่นี่คือตลาดไทยนะครับ เราจะมาหาปลาไทยที่ตลาดไทยครับ ตลาดไทยนอกเหนือจากสิ่งที่ทุกท่านคุ้นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน ต่างๆนะครับ มันจะที่นี่จะมีตลาดที่เป็นตลาดต้นไม้ แล้วก็เป็นตลาดของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ผมจะไปที่ตลาดสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็จะเป็นในโซนของที่เป็นปลาสวยงามนะครับ ที่นี่จะคล้ายๆกับที่เจเจนะครับ แต่ว่ามีขนาดที่เล็กกว่าเท่านั้นเอง ในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของ ตลาดปลาไอตลาด สัตว์เลี้ยงนะครับ มีหมดนะครับ นกหนูปูปีก หมูหมากาไก่ แล้วก็แน่นอนไม่พลาดแน่นอนก็คือ ในส่วนของปลาสวยงามนะครับ เดี๋ยวจอดสักครู่ครับ ที่นี่นะครับผมได้สอบถามกับ เจ้าของร้านแล้วครับ คือปลาเนี่ยมันเข้ามาเยอะมากครับ แล้วก็ มันมันมันบอกไม่ได้ครับ ว่าปลาว่าปลาเนี่ยมาจากไหนมั่งแต่ที่แน่ๆก็คือปลาเนี่ยโดยส่วนใหญ่ ก็แทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือปลาไทยครับ ก็คือปลาไทยก็คือพ่อแม่พันธุ์ปลานะครับ เป็นปลาที่อยู่ในประเทศไทย ผสมพันธุ์กันออกมาเรียกว่าปลาไทยนะครับ ลูกที่ได้ออกมาคือปลาไทย ย้ำนะครับ พ่อแม่พันธุ์คือปลาที่อยู่ในประเทศไทย เพาะพันธุ์ออกมา เรียกว่าปลาไทย ส่วนที่กรุงกวีที่เราไปเมื่อสักครู่นะคือ พ่อแม่พันธุ์เนี่ยนำเข้ามาจากญี่ปุ่นมาเพาะพันธุ์ในไทยเกิดในไทยเรียกว่าลูกนอกนะครับ ซึ่งลูกนอกแล้วก็ปลาไทยเนี่ยในวงการปลาคาร์ฟหรือว่าคนที่เล่นปลาเนี่ย เขาจะเรียก เป็นเป็นเสียงเดียวกันครับ ก็คือปลาไทยครับ เขาจะไม่พูดหรอกว่าเป็นลูกนอกหรือว่าเป็นปลาไทย เขาก็จะพูดว่าเป็นปลาไทย สำหรับคนที่เขาไปอีก ไปอีกขั้นหนึ่งหรือว่าคนที่เขาเล่นปลานะครับ เขาจะไม่มาแบ่งแยกเขาอะไรคือลูกนอกหรืออะไรคือปลาไทยครับ คือปลาไทยก็คือปลาไทยสำหรับเขาปลานอกคือปลานอกนะครับ อย่างที่แจ้งชี้แจงข้างต้นนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้มาบอกว่า ปลานอกน่าเลี้ยงกว่าปลาไทย ปลาไทยสวยกว่าปลานอกหรืออะไรจะสวยกว่ากันนะครับ เราจะพูดว่าอะไรคืออะไรครับ ปลานอกคืออะไร ปลาไทยคืออะไร ปลาลูกนอกคืออะไร เท่านั้นเองครับ และในบ่อนี้นะครับ คือปลาไทยทั้งหมดนะครับ และผมจะทำการคัดเลือกปลาหนึ่งตัวขึ้นมานะครับ ผมพยายามเฟ้นหาซันเก้สวยๆสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะไปเทียบกับซันเก้ของ อ่า ตัวที่เราเลือกเมื่อสักครู่นะครับ ของ กรุงกวีนะครับ ผมก็เจอกับซันเก้ตัวนี้ครับ แล้วผมจะบอกว่า
นี่ครับปลาตัวนี้ครับ
ปลาตัวนี้เป็นปลาที่ผมชอบมากๆครับ ชอบกว่าปลาตัวที่อยู่กรุงกวีครับ อันนี้อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมชอบปลาตัวนี้มากๆครับ ผมทำการเลือกปลาขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นซันเก้นะครับ เป็นโกเป็นเป็นซันเก้นะครับ เป็นปลาที่ผมเห็นแล้วปิ๊งนะครับ ผมชอบมากเลยปลาตัวนี้ แล้วก็ เอาจริงๆผมชอบปลาตัวนี้มากๆเลยครับ เบนินะครับ สีแดง ชิโรจิ สีขาว แล้วก็ซูมิสีดำนี่คือแบบ เป็นดำฝังนะครับ แล้วก็
ตัวเดียวนะพี่ครับผม
ปลาผิวดีมากครับ คือมันแตกต่างจากปลาทุกตัวที่อยู่ในในอ่างนี้ครับ ผมชอบมากเลยครับ หลังจากที่ได้ปลานะครับ ก็สไตล์เดิมครับ เดินชมเล่นตลาดสักหน่อย ว่ามีอะไรมั่ง ไปจกปลาร้านแรกครับผมเพิ่งมาเจอร้านนี้นะครับ ร้านนี้แบบว่ามีการจัดการที่ดีมากครับ ปลา อ่าอะไรดูสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็น้ำเนิ้มเนี่ยมีมีความสะอาดนะครับ แล้วก็รวมรวมถึง สถานที่ของเขานะครับ เขามีการจัดวางแล้วก็มีการทำ คือทุกอย่างดูดูสะอาดตาครับ ดูน่าซื้ออะแต่เมื่อกี้ผมซื้อไปแล้วผมก็ผมก็ต้องจบแค่นั้นครับ ดูสิครับ อันนี้คือปลาต่างๆ แล้วก็ราคาปลาครับไม่ไม่แพงนะครับ ทั้งหมดนี้คือปลาไทยนะครับ อันนี้คือปลาไทย ย้ำนะครับ ปลาไทยก็คือปลาที่พ่อแม่พันธุ์เนี่ยอยู่ในประเทศไทย เพาะพันธุ์กันเกิดลูกออกมาก็เรียกว่าปลาไทยครับ ลูกนอกคือปลาที่นำเข้าพ่อแม่พันธุ์มาจากเมืองนอกมาเพาะพันธุ์เกิดลูกที่ไทย เรียกว่าลูกนอก แต่ทั้งลูกนอกและปลาไทย จะถูกกลุ่มนักเลี้ยงปลา เรียกว่าปลาไทยนะครับ เราจะไม่ได้แบ่งแยกอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็คือปลาไทย ปลาไทยก็คือปลาไทยครับ เอาง่ายๆคือเกิดในประเทศไทยก็คือปลาไทยครับ แค่นั้นเอง จะได้ไม่ต้องสับสนนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของปลาที่ที่ร้านนี้ครับ สวยงามครับ ผมชอบนะครับร้านนี้อยู่ที่ตลาดไทยนะครับ ในโซนของสัตว์เลี้ยงครับ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจนะครับ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับ ผมรู้สึกว่าบรรยากาศในร้านสะอาดสะอ้านดีครับ น่าน่ามาเดินเที่ยวครับ แล้วก็ปลาก็ดูมีสุขภาพที่ดีครับ หลังจากที่เราไปผจญภัยกันมาครับ ได้ปลาคาร์ฟมาสองตัวครับ เป็นปลาเป็นปลาคาร์ฟลูกนอกหนึ่งตัว แล้วก็ปลาไทยหนึ่งตัวนะครับ เป็นซันเก้ทั้งสองตัวนะครับ ปลาทั้งสองตัวเป็นปลาที่เราซื้อมาในมูลค่าตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ มูลค่าเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยบาท ซันเก้ที่แดงเยอะๆดำเยอะๆนี่คือมาจาก คุกวี ส่วนตัวนี้มาจากตลาดไทยครับ เป็นปลาแบบ โหอยู่ในบ่อแบบ กากๆมากเลย แต่จะบอกว่าปลาตัวนี้เป็นปลาที่ผมชอบมากเลยครับ ซันเก้ที่มาจากตลาดไทยนะครับ ผมชอบมากๆเลยครับ อ่ะลองดูหน้าตาครับ นี่คือลูกนอกครับตัวนี้ครับ ส่วนซันเก้ตัวนี้เป็นปลาไทยนะครับ ทีนี้ผมก็ทำการนำปลา ที่ฟาร์มนะครับ ที่ฟาร์มของเราของของผมนะครับ ก็คือ มันเหลือซันเก้อยู่หนึ่งตัวครับ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ ตัวสุดท้ายเลยครับ ปลาตัวนี้อยู่บ่อที่ ห้าพัน บาทนะครับ ที่ฟาร์มนะครับ ตัวสุดท้ายเลยครับ ก็เลยตักมารวมกับเด็กๆสองตัวนี้ครับ อาจจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ เพราะว่าปลาตัวนี้เป็นจัมโบ้ตัวไซส์จากซาไกฟิชฟาร์มนะครับ มี certificate จริงๆเนี่ยผมมีปลาที่ไซส์ใกล้เคียงกับปลา ปลาสองตัวที่เป็นปลาไทยนะครับ ปลาไทยสองตัวเนี่ยผมมั่นใจว่าเป็นปลาโตไซส์ก็คือปลาในช่วงอายุระหว่างหนึ่งปีแน่นอนครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยผมมีปลาซาไกที่ไซส์ประมาณนี้ครับ มีครับ แต่ว่าผมจำหน่ายไปหมดละ ก็คือพี่ๆน้องๆเนี่ย ได้ทำการซื้อจากที่ฟาร์มไปหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือ ปลาตัวนี้ครับ ตัวสุดท้ายเป็นซันเก้จากซาไกฟิชฟาร์มครับ มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ จากบ่อ ห้าพัน นะครับ ที่ฟาร์มผมนะครับ ตัวสุดท้ายจริงครับ ขายไม่ออกแล้วสงสัยต้องลดราคาแล้ว <laughs> อ่าเนี่ยครับ เราให้ดูครับ ปลานอกนำเข้านะครับซันเก้ตัวใหญ่เนี่ยคือปลานอกนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ จากซาไกฟิชฟาร์มก็คือปลาที่มีการนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ มาที่เมืองไทยแล้วก็ขาย ใน มูลค่าที่เป็นปลานอกก็คือขายมูลค่าที่เป็นปลาญี่ปุ่นนะครับ เพราะไม่มีการเพาะไม่มีการอะไรครับคือ ซื้อเข้ามาแล้วก็ขายไปก็คือเรียกว่าปลานอกนำเข้านะครับ เท่านั้นเองครับ สวยไม่สวยก็แล้วแต่ครับ แล้วก็หลังจากที่ผมเอาปลาทั้งสามตัวรวมกันนะครับ และแน่นอนครับปลาผมเนี่ยเมื่อไปรวมกับสองตัวเมื่อกี้นะครับ ผมจะไม่เอาปลาตัวนี้ลงบ่อในทันทีนะครับ ผมจะ กักโรคปลาตัวนี้ อย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพื่อความปลอดภัย ส่วนเด็กๆสองสองตัวนี้นะครับ ผมก็จะนำไปปล่อยนะครับ เพราะว่า เราที่นี่นะครับที่ที่ฟาร์มผมเราเป็นเป็นปลา นำเข้าทั้งหมดนะครับ เป็นปลาจะคือเราจำหน่ายปลานำเข้าทั้งหมด เราจะไม่เอาปลา ไทยหรือว่าปลาลูกนอกอะไรแล้วแต่นะครับมามาปะปนนะครับ คือเราขายเฉพาะปลานำเข้าเท่านั้น สองตัวนี้คือเป็นกรณีศึกษานะครับ เป็น knowledge ก็จะเอาปลาทั้งสองตัวนี้ไปปล่อยนะครับ แหล่งน้ำก็ สะอาดพอสมควรครับ มีที่บำบัดน้ำแล้วก็ กว้างใหญ่นะครับ ผมบอกเลยครับซันเก้ที่ซื้อมาจากตลาดไทยที่ผมเสียดายมากๆเลยผมเอาจริงๆเนี่ยผมอยากจะเลี้ยงดูพัฒนาการมากๆเลยผม ผมอยากจะดูว่าโตมาแล้วมันจะเป็นยังไง bye bye baby ปล่อยปลาเสร็จก็ แวะมาให้อาหารปลาครับ ตรงนี้จะเป็นที่ออกกำลังกายแล้วก็จะมีบ่อปลาอยู่ด้านข้างนะครับ ซึ่งจะเป็นบ่อปลาในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ จะมีปลา ผมไม่ได้เอาปลามาปล่อยตรงนี้นะครับ เพราะตรงนี้เป็น แหล่งคลองของน้องหวายก็คือปลาสวายนะครับ เยอะมากครับ ผมไม่ได้เอาปลาทั้งสองตัวมาปล่อยที่นี่นะครับ แต่ว่าแค่พาเด็กๆมาให้อาหารปลาเท่านั้นเองครับ คลิปนี้ครับจบเท่านี้นะครับ ย้ำนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าปลาไทยปลานอกปลาลูกนอกอะไรสวยกว่ากันนะครับ ผมแค่บอกว่าอะไรคือปลานอก อะไรคือปลาลูกนอก แล้วก็อะไรคือปลานำเข้านะครับ แต่เสียดายสันเกตตัวเมื่อกี้มากๆเลย อยากจะเห็นพัฒนาการตอนโต